กลับมาอีกครั้งกับห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกของไทย เครือเจริญโภคภัณฑ์และ ทรู คอร์ปอเรชั่น เปิดฉากโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า เผยโฉม สิบสอง เยาวชนชาย ร่วมค้นหามรดกธรรมในเมืองมรดกโลก ณ วัดมเหยงคณ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โบราณสถานแห่งชาติที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ภายใต้การดูแลของพระภาวนาเขมคุณ หลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี เจ้าอาวาสและพระอาจารย์ใหญ่เรียนรู้ธรรมะแนวคิด ความรักจักรวาล รักเรียนเพียรให้ สะท้อนสู่สายตาผู้ชมทั่วโลก ผ่านทุกแพลตฟอร์มของ True พร้อมเพิ่มความพิเศษกับกิจกรรมไฮไลท์ ให้ได้เพลิดเพลินและเจริญในธรรม ทั้งยกทัพ มหรสพธรรมที่หาชมยาก มาถ่ายทอดในมุมมองใหม่ที่สนุกและเข้าใจง่าย พาย้อนเวลาสัมผัสความเจริญรุ่งเรืองของกรุงเก่าที่ศรัทธาแห่งธรรมะยังคงอยู่สืบทอดมาถึงยุคปัจจุบัน ตลอดจนบอกเล่าภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชุมชนที่ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาผ่านตัวตนของเหล่าสามเณรจากทั่วทุกภูมิภาคมาร่วมเป็นกำลังใจให้ทั้ง สิบสอง เณรน้อยได้ตั้งแต่ เจ็ด เมษายนถึง เจ็ด พฤษภาคมนี้ทางช่อง Reality True Vision ช่อง หกสิบ ช่อง เก้าสิบเก้า และช่อง Reality เอช ดี True Vision ช่อง หนึ่งหนึ่งเก้า หรือ สามสามสาม หรือทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน True ไอ ดี หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูลิตเทิลมังค์ ดอท คอม
สำหรับงานสามเณรนะคะ ปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่ เก้า แล้วเนาะบุมก็จริงๆบุมก็ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจนะคะ แทนผู้ปกครองของน้องทุกๆคนเลยนะ เพราะว่าการที่เด็กที่เขาจะไปเข้าบวชหนึ่งพรรษาเต็มๆเนี่ยซึ่งบุมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ การเปลี่ยนชีวิตของเขาอะค่ะ ซึ่งน้องหลายๆคนบางคนเนี่ยบูมอ่านดูแล้วก็บูมเห็นเนี่ยบางคนเนี่ยติดตามรายการเรียลิตี้นี้เนี่ยมาตั้งแต่เขาแบบสี่ขวบอะไรอย่างเงี้ยจนมาวันเนี้ยเขาได้มาเป็นส่วนหนึ่งในรายการเนี้ยบูมเลยรู้สึกว่าเออบูมก็ดีใจกับน้องๆด้วยใช่ค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยบูมว่าในช่วงเวลาที่น้องๆเนี่ยจะได้ไปเรียนรู้ในโลกธรรมะนะคะ คือบางทีอะธรรมะอะ สำหรับเด็กบางคนอะไรเงี้ยอาจจะคิดว่าแบบอย่างถ้าย้อนกลับไปตอนเราเด็กๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบเออมันอาจจะน่าเบื่อหรืออะไรไหมแต่ว่าพอมาถึงณวันเนี้ยน้องๆอ่ะสามารถทำให้เราเห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะธรรมะมันก็มีความสนุกของมัน แล้วก็มันปลูกฝังอะไรเราหลาย ๆ อย่าง นอกเหนือจากการที่ในโรงเรียนได้สอนเรา แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของน้อง ๆ ด้วยค่ะ ได้มีโอกาสดูน้องๆบ้างนะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดูตลอดเวลา แต่ว่าพอเห็นแล้วก็แบบเออก็ชื่นใจเนาะ เพราะว่าการไปอยู่แบบนั้นโดยที่ไม่มีผู้ปกครองเลย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่น้องๆจะอยู่แล้วก็ปรับตัวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องๆเก่งมากสำหรับบูมนะคะบูมว่าเขาเก่งมากๆกับการที่มีทั้งสมาธิมีทั้งสติ แล้วบูมเชื่อว่าพอออกมาเนี่ยในในพรรษาที่น้องสึกออกมาเนี่ยน้องก็จะมีปัญญาแน่นอนใช่ ก็ปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่ เก้า แล้วนะคะของสามเณรปลูกปัญญาธรรมนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยบุมว่าใครที่สนใจนะผู้ปกครองคนไหนที่สนใจนะคะ ลองดูในรายการเรียลิตี้เนี้ยบุมว่ามันจะทำให้เห็นมุมมองอะไรหลายๆมุมมองที่เด็กๆเคยมองธรรมะแบบหนึ่งแต่พอเราได้ดูรายการเรียลิตี้นี้เนี่ยก็จะเห็นมุมมองในความสนุกสนานนะความน่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการดีๆรายการนี้ค่ะ